สวัสดีค่ะอนันต์นะคะ แล้วก็อยู่กับอันอีกนะคะ ในช่องอนันต์ขายฟอร์ด Channel นะคะ แล้วเราก็อยู่กันที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอันมีโอกาสได้ส่งมอบรถลูกค้านะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ในราคาเกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้อันจะมาแนะนำชุดแต่งหล่อๆนะคะ แต่งน้อยๆ แต่หล่อจัดเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ request ให้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ก็คือเป็นตัว FORD แบบนี้นะคะ พร้อมไฟ สาม จุดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเหมือนรุ่นพี่แรปเตอร์นะคะ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะ มาพร้อมกับโทนรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็กระจังหน้าดำด้าน ดูกลมกลืนแล้วก็ดูสมบุกสมบันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เปลี่ยนแม็กยางนะคะ ตัวแม็กยางตัวนี้ค่ะ แม็กของลูกค้าที่เปลี่ยนนะคะ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะลบยี่สิบสี่ นะคะ มาพร้อมกับยางนะคะโตโยนะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าท่านนี้เปลี่ยนแค่สองยางเองค่ะ ลูกค้ารถก็คือสวยดุแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบแกร่งเลยนะคะสำหรับโปรที่อันจัดให้ลูกค้าคนนี้นะคะ คือใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เซตนี้เลยนะคะทั้งเซตเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนน้อยๆ แต่หล่อแน่นอนค่ะ สนใจติดต่ออันได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ หรือโทรเข้ามาได้เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า ค่ะ ย้ำค่ะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอันให้วนรอบทั้งคันเลย ใช้เงินออกรถแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาหาอันได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ